ระบบเลขฐานเบื้องต้น เซต เซตหมายถึงคำที่ใช้ระบุถึงกลุ่มหรือหมู่ของสิ่งต่างๆ โดยมีเงื่อนไขที่แน่นอนว่าสิ่งใดอยู่ในกลุ่มหรือสิ่งใดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นๆ การเขียนเซตสามารถเขียนได้2แบบ แบบแรกคือเขียนแบบแจกแจงสมาชิก เช่น เซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า 10 สามารถเขียนเซตได้ดังนี้ เซต C เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 แบบบอกเงื่อนไข ตัวอย่างเซตของสในภาษาอังกฤษเซต A เท่ากับตัวแปร x เป็นสในภาษาอังกฤษ สมาชิกของเซต ใช้สัญลักษณ์ตัว e แทนคำว่าเป็นสมาชิกของเซตยกตัวอย่างเช่น กำหนดให้เซต A เท่ากับ 248 จะพบว่า 2 เป็นสมาชิกของเซต A ใช้สัญลักษณ์ขีดทับแทนคำว่าไม่เป็นสมาชิกของเซต ในทางตรงกันข้ามเซต A เท่ากับ 248 จะพบว่า 1 ไม่เป็นสมาชิกของเซต เซตว่าง เซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิก สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนเซตว่าง คือ วงกลมแล้วขีดทับหรือ วงเล็บปีกกาเปิด วงเล็บปีกกาปิด เซตที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันคือเซต2เซตที่มีสมาชิกเหมือนกันทุกตัว ใช้สัญลักษณ์ A เท่ากับ B ตรรกศาสตร์ ประพจน์คือประโยคที่มีค่าความจริงเป็นจริง หรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว ซึ่งประโยคดังกล่าวอาจจะอยู่ในรูปประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ จะนิยมใช้ตัวอักษร P Q R ที่เขียนแทนประพจน์เดี่ยว ตัวเชื่อมทางตรรกศาสตร์มี 5 ตัว คือและ หรือ ถ้าแล้ว ก็ต่อเมื่อ และนิเสธ